เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด นึกว่าขวานห้าอีกแล้ว โอ้โห แต่ bet 40
5นะเพื่อนๆอย่าลืมนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยปาด5ว่ะ ไหนวะต่อปะ เฮ้ยเข้า free spin bet 45ว่ะเพื่อนๆโอ้โห อือหือ
สไตล์ เกือบโลห้า สไตล์มันเล่นไม่ออกเหมือนในเว็บเลยว่ะ <laughs> เฮ้ย เอาแล้วว่ะ เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม สวัสดีชาวสล๊อตนะ ทั้ง YouTube และ Facebook ครับผม เพื่อนๆแปลกตาไหมครับ นี่คืออยู่ในรูปแบบ แอปนะ แอปพลิเคชันนะครับผม คือทางเว็บมีแอปให้เล่นแล้วนะ เพื่อนๆ เห็นปะ เนี่ยผมโหลดมาเล่นในโทรศัพท์นะครับผมในแอป ถือทุนเข้ามา100 บาทเหมือนเดิมเพื่อนๆ เพราะผมจะทำ เก๋าโชว์โรม่า EP.10 นะ ตอนนี้แจ็คพอต 170,000นะ เนี่ยเข้าแบบ เรียวๆให้เพื่อนๆดูเลยครับผม เล่นผ่านแอปนี้มันจะมี stack อันนั้นนะเพื่อนๆ stack เอาไว้เปิดซองอะครับ เปิดซอง เนี่ยอยู่ซ้ายมือบนนะ ที่จะเป็นรูปสีทอง ถ้าสมมติว่ามันเต็มเราก็สามารถเปิด ซองได้รับทุนได้มา เข้าเรื่องกัน ทุน100 บาท เดี๋ยวผมขอเปิดแปลกๆนะ ปกติผมจะเปิด30อะไรเงี้ย อันนี้ผมขอลองอยู่ที่ bet 13 บาท 50 สตางค์ครับ เช็ค bet ก่อนว่าไง เพราะว่าผมเล่นในแอปพลิเคชันนะ ลักษณะมันก็จะต่างกันนะครับเพื่อนๆ เงินเราจะอยู่มุมซ้ายมือบนครับผม ส่วน bet ที่เล่นก็อยู่ตรงกลางเลย Total Pay 13 บาท เกือบ Bonus นะ สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นในมือถือก็ เข้าไปในเว็บไซต์เลยนะ แล้วมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดเลยนะเพื่อนๆ มันจะมีให้ดาวน์โหลดเลย หรือว่าใครโหลดไม่เป็นก็ติดต่อแอดมินทางเพจได้นะครับผม 2 รอบไม่มานะ ไม่มาอีกแล้ว ผมเลื่อนเลยครับ <laughs> เข็มผิดคนแล้ว ไม่มาอีกนะเพื่อนๆ โอ้โหมันโคตรเงียบเลย เฮ้ย เอาละเว้ย เฮ้ย เอาละเว้ย ท้าทายว่ะเหลือ24 บาทนะ <laughs> เฮ้ย ไม่ปาดเลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เหลือ9 บาท โอ้แล้วปาด โล่ไม่ถึงทุนเนี่ยนะ โอ้โห เหลือ19 บาทนะเพื่อนๆ ไป อ่ะ ต่องุ่น 5 บาท อ่ะ ได้เท่าไหร่เท่าทุน เฮ้ย ต่องุ่นนะเพื่อนๆ โอเค โอเค39 บาทสู้ต่อครับผม ทำไมมัน ไม่ให้หมดวะ <laughs> โอ้ถ้าหมดนี่ ฮาเลยนะเพื่อนๆ ผมไม่ได้เล่นหลายวันนะ <laughs> เพราะว่าขอตัวไปใช้ตังค์ ผมปัดเศษนะตังค์49 บาทกดเบ็ด9 บาท เหลือ3 บาทว่ะ ขอกด ปัดไปก่อน รู้สึกมันเคืองตาไงไม่รู้ <laughs> อ้าว แล้ว3 บาททำไมมันปาดดีจังเลย เฮ้ย3 combo แล้วนะอย่าบอกว่า free spin เฮ้ย ไอ้เหี้ย bet 3 บาท เอ้า แล้วฟรี5ด้วยนะเพื่อนๆโอ้โห เฮ้ย ฟรี10เฮ้ย อย่าบอกนะ กำลังจะบอกว่าฟรี20โอ้โหอะไรวะ free spin bet 3 บาท10 รอบอ่ะ เผื่อบางทีเรา big win big win <laughs> ปาดด้วยนะ โอ้อะไรวะมันจะล้าง bet 3 บาทออก คือผมหวังผลแบบ กด bet 3 บาทแล้ว ให้มันไม่ปาดอะไรอย่างเงี้ยผมจะเหลือตังค์40 บาทเนาะแล้วก็ จะได้กด bet 15อะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่เห็นเศษอันนี้มันเคืองๆเศษนะอันนี้เป็นการสไตล์การเล่นส่วนตัวผมนะครับผม ก็สไตล์การเล่นนี้ก็อยู่ในส่วนของความเก๋าอยู่นะ เดี๋ยวผมจะดัน bet โชว์เพื่อนๆแน่นอนถ้า จบ free spin นี้นะ โอ้โหแล้วหมุนนานด้วยนะเพื่อน หมุนนานด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับผม บางที เล่นเสร็จ ตอนไปตัดคลิปผมอาจจะ รีช็อตนี้นะแต่ก็ เป็นรีในลักษณะที่ดูนะครับเพื่อนๆผมไม่มีทางตัดต่อแน่นอน แล้วก็สำหรับแฟนคลับนะขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะขอบคุณที่ติดตามกันครับผม ก็เห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์มีดราม่ากันนะมีคนแบบมาด่าบ้างมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยคือเรื่องลักษณะนี้แอดไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับผมเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีนะครับ มันมีโอ้ยโอ้โหโลห้าว่ะ โอ้โหกำลังจะดึงเข้าเรื่องดราม่าหน่อยนะ <laughs> <laughs> จบไปที่40อ่ะเรามาสนใจที่เกมกันก่อน รวมตังเป็น80 บาทนะเดี๋ยวผมจะขอปรับ bet เลยนะครับเพื่อนๆ ตามสไตล์ผมแล้วกัน ไป30 บาทไปเลยสำหรับเก๋าโชว์โรม่าของเรา <laughs> ถ้ารอบนี้ไม่มานี้ เฮียแน่นอน โอเค ปาดอยู่นะสวยนะ มงกุฎ ได้ต่ออยู่ได้ต่ออยู่ ปาดโล่ Bonus คือแบบมา2บ่อยเนาะ ตังเหลือ50ว่ะ อ้าวสวยดิ ปาดต่ออยู่ปาดต่อนะ แต่ไม่มีอะไรต่อครับเพื่อนๆปาดเท่าทุนนะ15 บาท ในเมื่อมันไม่ได้อะไร เล่นผิดคนแล้วครับ ผมดันเบ็ดไปที่45เลยนะมาชมกันดิ ปาดนะปาด30ถือว่าสวย ขอแค่ ไม่ฟรีทิ้งนะ เหลือ50ผมยัด45ครับ ก็ยังปาดนะ อย่างน้อยก็ปาดก็โอเค ไปลดเบ็ดไป <laughs> โอ้โหเก๋าไม่ออกว่ะเฮ้ย สไตล์ เกือบโล5สไตล์มันเล่นไม่ออกเหมือนในเว็บเลยว่ะ <laughs> เฮ้ย เอาแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยขวานว่ะ เฮ้ยแล้วลงมาเยอะด้วยโอ้โหขวาน5นะ โอ้โหเกือบตายแล้วตังเหลืออยู่5 บาทนะเพื่อนๆโอ้โหอยู่ซ้ายมือนะซ้ายมือบนเหลือตังอยู่5 บาทโอ้โห 200เลย เฮ้ย มามี200ถ้วนแล้วมาได้โอกาสเก๋าต่อแล้วนะครับผม ได้โอกาสเก๋าต่อแล้ว นึกว่า EP นี้จะไม่มีอะไรนะ โอ้โหเดินทางมา EP 10แล้วผมนึกว่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะ45เฮ้ย โอ้โหตกใจหมด นึกว่าขวานให้อีกแล้ว โอ้โหแต่เบ็ด45นะเพื่อนๆอย่าลืมนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยปาด5ว่ะ ไงวะต่อปะ เฮ้ยเข้า free spin bet 45ว่ะเพื่อนๆโอ้โห ก่อนเข้า free spin ก็375 บาทแล้วนะโอ้โหจบได้นะจบได้นะช็อตนี้ คือขอแค่เกิน500ผมก็ถอนแล้วนะครับผมสำหรับเก๋าโชโรมานะเพราะเราถือทุนเข้ามาแค่100 บาทเอง เกิน500ผมก็ถอนแล้วนะเพื่อนๆผมกำลังจะพูดเลยว่า จบ EP 10 นี้ผมจะทำต่ออยู่นะเก๋าโชโรมา สวยแต่ผมจะขอทำเป็นคอนเทนต์อื่นก่อนนะอย่างเช่นแบบว่าเล่นตามสไตล์อะไรเงี้ยผมจะเล่นตามสไตล์แล้วก็โชว์ทุน bet สูงอาจจะเป็นทุน 1,000 ทุน500อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะเดี๋ยวผมจะ เล่นให้เพื่อนๆดูปาดสวยเลยเฮ้ย700เลยว่ะเฮ้ย โอ้โหทั้งเล่นทั้งพูด เพลินเลย เฮ้ย เฮ้ย785ไป ขอกด75 บาท ไม่มาก็คือจบ มาก็ต่อโอเคสวยนะ โลต่อ ไม่ต่อว่ะเพื่อนๆ มา ขอกดอีกสักทีนะเพื่อนๆไม่ได้ก็จะ สงสัย คงต้องสนแล้วเพื่อนๆผมลดเบ็ดที่60นะ โอ้โห ไม่มาเลย โอเคครับผม600อ่ะถอน600ตามที่เรามั่นสัญญากันไว้นะ เกิน500ขอบคุณที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้ผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเล่นผ่านแอปมือถือนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ